ทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครราชสีมาค่ะเตรียมซ่อมแซมถนนบ้านซับตะคร้อถึงบ้านหัวทำนบอำเภอหนองบุญมากนะคะในเบื้องต้นค่ะ 1.7 กิโลเมตรเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนให้กับประชาชนหลังได้รับการร้องเรียนว่าถนนชำรุดส่วนการแก้ปัญหาในระยะยาวค่ะก็มีการเตรียมของงบประมาณจากรัฐบาล 16 ล้านบาทมาปรับปรุงถนนทั้งเส้นนะคะ 10.5 กิโลเมตรค่ะผู้สื่อข่าวได้รับการร้องเรียนจากประชาชนผ่านทางกลุ่มโคราชร้องเรียนอะไรบอกไว้ที่นี่นะคะว่าถนนทางเข้าหมู่บ้านหัวทำนบตำบลหนองบุญมากอำเภอหนองบุญมากจังหวัดนครราชสีมามีสภาพชำรุดเป็นหลุมเป็นบ่อมานานกว่า 10 ปียังไม่ได้รับการแก้ไขจากหน่วยงานรับผิดชอบอีกทั้งได้โพสต์หนังสือราชการนะคะลงวันที่ 22 มกราคม 2563 ที่องค์การบริหารส่วนตำบลหนองบุญมากขออนุญาตเข้าไปซ่อมแซมถนนเส้นนี้เบื้องต้นแต่ว่าถูกปฏิเสธจากองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครราชสีมาค่ะ
จากนั้นค่ะผู้สื่อข่าวก็ได้เดินทางไปยังศูนย์ดำรงธรรมอำเภอหนองบุญมาก ไปพบกับเจ้าหน้าที่ศูนย์ดำรงธรรมและนายสุภชัยไพบูลย์วงศ์สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครราชสีมาอำเภอหนองบุญมาก โดยได้ชี้แจงนะคะว่าสาเหตุที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดนครราชสีมา ปฏิเสธไม่ให้องค์การบริหารส่วนตำบลหนองบุญมากซ่อมแซมถนนเส้นนี้ เนื่องจากว่าองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครราชสีมา อยู่ระหว่างดำเนินการจัดทำโครงการซ่อมสร้างถนนลาดยางผิวจราจรแอลฟาสติกคอนกรีต จึงเป็นเหตุให้องค์การบริหารส่วนจังหวัดนครราชสีมา ไม่อนุญาตให้องค์การบริหารส่วนตำบลหนองบุญมากดำเนินการซ่อมแซมถนนเส้นนี้ค่ะ
ทางสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครราชสีมาอำเภอหนองบุญมากยังกล่าวอีกนะคะว่าตนได้รับทราบปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนเป็นอย่างดี แล้วก็ได้นำโครงการบรรจุเข้าข้อบัญญัติงบประมาณปี 2563 นำเสนอต่อที่ประชุมสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครราชสีมา กระทั่งได้รับอนุมัติงบประมาณปี 2563 ลงมาดำเนินการซ่อมสร้างถนนลาดยางผิวจราจรแอลฟาสติกคอนกรีตนะคะจำนวน 5 ล้านบาทเศษระยะทางประมาณ 1.7 กิโลเมตรซึ่งได้ผู้รับจ้างเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะในช่วงปลายเดือนมิถุนายนนี้ก็จะดำเนินการก่อสร้างทันทีค่ะ
แต่ตรงนี้ท่าน นายกอบจนะครับขออนุญาตเอ่ยนามถึงท่านนะครับท่านร้อยตรีหญิงนองรักสุวรรณชวีท่านก็มีดำริว่าท่านสจตรงไหนที่เป็นความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนทำให้เขา นะครับ เป็น2ช่วง ทั้งหมดนี้รวมประมาณ 1,600 เมตร นะครับ 1,600 เมตร คืองบประมาณ 5,106,000 ตั้งแต่ ข้างวัด
อ่าฮะ
ตั้งแต่ข้างวัด ไปจนถึง เลยอบตในแอเรีย1 กิโลเมตรคือช่วงที่ 1และช่วงที่2อีก700
ครับ
เมตร
อืม
ก็คือตรงโรงเรียนสว่างไปทางอ่าง
ครับ
นั่นคือระยะทางช่วงที่2 นะครับ
อือฮึ 5 ล้านกว่าบาท
5 ล้านกว่าบาทผู้รับเหมายื่นนี่ผมไม่ทราบว่าแต่ประมาณยื่นประมาณเกือบ3
อืม
หรือ 4 ล้านนะครับโดยผู้รับจ้างงานผม
อ่าอ่าฮะ จะซื้อแต่จ้างเรียบร้อย
จะซื้อจะจ้างเรียบร้อยแล้วครับ
โรงงาน
รอโรงงานผมคิดว่าภายในเดือนนี้น่าจะโรงงาน
อ๋อ
นะครับ
อ่าฮะก็คือสภาอนุมัติเรียบร้อยท่านนายกอนุเรียบร้อยทุกอย่าง
เรียบร้อยทุกอย่าง สู่กระบวนการจัดซื้อจัดจ้างเรียบร้อยหมดทุกอย่างครับ
อ๋อ
ได้ผู้รับเหมาเรียบร้อยแล้วครับ
อือฮึ
นั่นนี่คือในการแก้ปัญหาเบื้องต้น นะครับในการแก้ปัญหาเบื้องต้นโดย
รูปแบบในการก่อสร้างเป็นแบบไหนเป็นแบบพลาสติกอ๋อ
แอสฟัลติกคอนกรีตครับ แอสฟัลติกคอนกรีตนะครับ
อืมอืม
ตรงนี้นะครับก็ตามที่ร้องเรียนมาสจ.ก็ไปตรวจบ่อยไม่ได้นิ่งในนอนใจในความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนนะครับก็เอาเข้าสู่ข้อบัญญัติในงบประมาณปี 63 นะครับซึ่งงบ3มาตอนนี้มากระบวนการจัดซื้อจัดจ้างจบหมดทุกอย่างรอไปทำนะครับ
จากการลงพื้นที่สำรวจถนนร่วมกับเจ้าหน้าที่ศูนย์ดำรงธรรมอำเภอหนองบุญมากและนายสุประชัยไพบูลย์วงศ์สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครราชสีมาอำเภอหนองบุญมากก็พบว่าถนนเส้นนี้เป็นถนนเส้นสำคัญที่สามารถเดินทางจากอำเภอหนองบุญมากไปอำเภอคอนบุรีได้ค่ะซึ่งนายสุประชัยระบุว่าถนนบ้านซับตะคร้อถึงบ้านหัวทำนบอำเภอหนองบุญมากอยู่ในความรับผิดชอบขององค์การบริหารส่วนจังหวัดนครราชสีมา รหัสสายทางอบจนม 22302 ระยะทาง 10.595 กิโลเมตรส่วนที่เลยออกไปนั้นอยู่ในความรับผิดชอบขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นก่อนที่จะเข้าเขตอำเภอคอนบุรีซึ่งระยะทาง 10.595 กิโลเมตรตนได้ขอรับการสนับสนุนงบประมาณเพิ่มเติมอีกจำนวน 16 ล้านบาทเพื่อดำเนินการซ่อมแซมตลอดทั้งเส้นแล้วเช่นกันส่วนที่มีกระแสโจมตีว่าตนละเลยไม่ดำเนินการนั้นไม่เป็นความจริงค่ะในระยะแรกได้ขอให้สำนักการช่างองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครราชสีมาลงมาซ่อมแซมเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้นก่อนที่จะนำเรื่องเสนอขออนุมัติงบจากสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครราชสีมาทั้งนี้นะคะก็ได้งบประมาณดำเนินการซ่อมแซมปรับปรุงถนนเป็นถนนลาดยางผิวจราจรแอลฟาสติกคอนกรีตในที่สุดค่ะ
และอันที่สองครับ ในนามตัวแทนของพี่น้องประชาชนชาวอำเภอหนองบุญนาคไม่ได้นิ่งนอนใจในความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนนะครับ
อันนี้ทั้งเส้นเลยวะเนี่ย
อันนี้ครับทั้งเส้นครับ งบประมาณ ทั้งเส้น นะครับ เอาเข้าสู่กระบวนการหางบประมาณเพื่อที่จะมาทำให้พี่น้องประชาชน นะครับ ทั้งเส้น นะครับ
10.595
ทั้งเส้นครับ เส้นเอาที่ว่ามันลำบากตอนนี้ช่างโซนสำรวจเรียบร้อยนะครับในรายงานบ้านระยะครับงบประมาณครับ ผู้สื่อข่าวครับ16 ล้านครับ นะครับ16 ล้านบาทเศษ
อันนี้แผนปี
แผนที่ว่า รัฐบาลเขาจะกู้เงินและให้ทำเสนอโครงการนี่ครับผมเอาเส้นนี้ผมเอางบเส้นนี้ใส่ให้เลยครับโครงการนี้ครับ16 ล้านบาทเศษ เพื่อแก้ไข ให้พี่น้องประชาชน อย่างทันท่วงทีเลยครับ
ทางนี้นะคะ ถนนบ้านซับตะคร้อถึงบ้านหัวทำนบอำเภอหนองบุญมากจังหวัดนครราชสีมาหรือว่าสายอบจนม22302 ระยะทางที่อยู่ในความดูแลขององค์การบริหารส่วนจังหวัดนครราชสีมา ความยาวนะคะ 10.595 กิโลเมตร มีชุมชนโรงเรียนและวัดรวมไปถึงโรงงานอุตสาหกรรม และพื้นที่ปลูกมันสำปะหลังและพืชชนิดอื่น เป็นถนนที่เชื่อมระหว่างอำเภอหนองบุญมากไปอำเภอคอนบุรี จึงมีประชาชนเลือกใช้เส้นทางนี้ในการเดินทาง และขนส่งพืชผลทางการเกษตรจำนวนมาก ทำให้หากมีรถบรรทุกน้ำหนักเกิน จะส่งผลให้ถนนเสียหาย จึงขอความร่วมมือประชาชนช่วยเป็นหูเป็นตาให้ทางเจ้าหน้าที่นะคะ แล้วก็ขอความร่วมมือผู้ประกอบการอย่าได้ ขนส่งสินค้าที่น้ำหนักเกินกฎหมายกำหนดค่ะ
ส่วนสายทางที่อยู่นอกเขตขององค์การบริหารส่วนจังหวัดนครราชสีมา ถ้าหากชำรุดเสียหาย ทางองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นก็สามารถร้องผ่านมายังอำเภอหนองบุญมาก เพื่อให้นายอำเภอรับทราบ และส่งเรื่องมายังองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครราชสีมา เพื่อพิจารณาเข้าไปดำเนินการซ่อมแซมให้ได้เช่นกันค่ะ